ชึบ นี่ ผมกลับมาแล้ว วันนี้เราจะมาอ่าน Q&A สุดน้อยนิดของเรา เอ้ย เสียใจจังเลย Q&A ครั้งหน้าขอ 1,000 คน โอเค เราจะมาอ่าน Q&A ของพวกเรากัน ก่อนอื่น เรามาดูกันเลยดีกว่าว่าเหล่าชาวเห็ดเขาคอมเมนต์อะไรกันบ้าง หึ อะไรเนี่ย ทุกคนดู ทุกคนดู เดี๋ยว มันไม่ชัด เดี๋ยวผมเอาภาพมาให้ดู สองคอมเมนต์ Why? ไม่มีคอมเมนต์อื่นเลย ล่าสุดไม่มี มาดูคอมเมนต์แรกก่อนดีกว่า ทำไมถึงชอบเห็ด ฮะ ทำไมถึงชอบเห็ด ชอบกินเห็ดก็เลยชอบเห็ดครับ สอง มีอะไร ทำไมถึง โอ้ย ลืม ไปดูแป๊บ ทำไมคุณถึงจะต้องเป็นเห็ดเมาแมว คำถามแรกตอบไปแล้วนะ <laughs> คุณทำคลิปรูปแบบอะไรมากที่สุด เล่นเกมครับ โอเค คลิปนี้ก็คงจะมีแค่นี้ โอเค คลิปนี้ก็คงจะมีแค่นี้นะ เพราะฉะนั้นผมจะแบกเก้าอี้และโทรศัพท์นี้ไปละ บ๊ายบาย